ยี่ห้าไม่ได้เหรอถึงวะ
ผักไหมคะ ไหมคะ
นี่นะครับน้องไอด้านะครับอยู่ลาซดบีบีนะครับช่วยเมย์ไข่พักนะครับนี่ตะโกนได้เลยว่าผักไหมค้าผักไหมค้านะครับลอยลูกค้ามาซื้อแล้วไข่ผือนี่ลูกแตงนี่ไข่ผือ
อันนี้เรายิบห้า
โลยี่ห้าถึงกลวยนี่ไข่ผือนี่กลวยนี่
อ้าว
เอา เออโลคีปลาไข่ผือโลคีปลานี่
ที่พาใคร โลยี่สิบ
โลยี่สิบกันว้าตกจังเสีย
ไหมคะ ผักไหมคะ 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 ผักไหมคะ
วันนี้แค่ได้ไหมนี่แค่ได้ไหมวันนี้แค่ได้กี่บาทเลย ไม่รู้แค่ได้ลุยเหลือได้นะ มาล่าสุดบีบีนะครับเจอน้องไลล่านะครับมาช่วยกันซื้อพักกันมั่งนะครับน้องไอด้าครับไม่ใช่น้องไลล่าครับ
ผักไหมคะ